มาดูรัสเซียยูเครนกันบ้างนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเหลือเวลาเนี่ยประมาณ 3 เดือนจะครบ 3 ปีกับปฏิบัติการสงครามที่รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่มีการปลดล็อกในการให้ใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลจากทางด้านของโจไบเดนนะคะ กลายเป็นว่าก็เหมือนกับอุณหภูมิความร้อนแรงขยายวงกว้าง จากตอนแรกที่ทางด้านของนาโต้สหรัฐชาติตะวันตกเนี่ยประเมินว่าเป็นการอนุญาตเพื่อที่จะทำให้ลดสถานการณ์อย่างเช่นการที่ยูเครนอาจจะมีอำนาจมากขึ้นในการนำไปสู่การเจรจาสันติภาพ แต่สุดท้ายแล้วไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิด รัสเซียกลับใช้อาวุธที่ถือว่าค่อนข้างที่จะเป็นอาวุธใหม่ที่ทำให้ยูเครนต้องมาตรวจสอบซากในการที่จะมาป้องกันในภายหลังอย่างโอเรชนิกนั่นเองนะคะ ในตอนนี้เนี่ยถือว่าผู้นำปูตินเนี่ยนะคะผู้นำของรัสเซียอยู่ที่คาซัคสถาน แล้วก็มีการแถลงพูดถึงประเด็นยูเครนด้วยนะคะ ปรากฏว่าทางด้านของรัสเซียมีการประเมินนะคะว่าอาจจะใช้อาวุธล่าสุดนี้นะคะในการที่จะโจมตีเข้าไปยังจุดศูนย์กลางหลักของยูเครน ซึ่งในช่วงตลอดที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยปฏิบัติการนี้นะคะ แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยทางด้านของรัสเซียประเมินกันนะคะเพื่อเป็นการตอบโต้การที่ยูเครนใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลของชาติตะวันตกและสหรัฐในการยิงเข้ามาในพื้นที่ของรัสเซียค่ะ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียเปิดเผยว่ารัสเซียกำลังเลือกเป้าหมายในยูเครน ซึ่งอาจรวมไปถึงศูนย์กลางอำนาจของรัฐบาลยูเครนและกระทรวงต่างๆ รัฐสภาหรือแม้แต่ทำเนียบประธานาธิบดีในกรุงเคียฟ เพื่อตอบโต้การโจมตีระยะไกลของยูเครนต่อดินแดนรัสเซียโดยใช้อาวุธของชาติตะวันตกค่ะ
ปูตินกล่าวต่อที่ประชุมพันธมิตรด้านความมั่นคงนะครับว่าขณะนี้กระทรวงกลาโหมและเสนาธิการทหารนั้นกำลังเลือกเป้าหมายโจมตีในพื้นที่ดินแดนยูเครน ซึ่งหมายความว่าอาจจะรวมไปถึงหน่วยงานทางด้านการทหาร บริษัทด้านการป้องกันประเทศ อุตสาหกรรมหรือว่าศูนย์กลางกำหนดนโยบายในกรุงเคียฟอีกด้วยครับ
ที่ผ่านมาสงครามที่ยืดเยื้อมา 33 เดือน แต่ว่าจนถึงขณะนี้จริงๆแล้วรัสเซียยังไม่เคยมีปฏิบัติการโจมตีไปยังอาคารรัฐบาลในเมืองหลวงของยูเครนที่ได้รับการปกป้องอย่างเข้มงวดด้วยระบบป้องกันภัยทางอากาศนะคะ แต่ว่าประธานาธิบดีปูตินกล่าวว่าขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงอย่างโอเรชนิกของรัสเซียที่เคยใช้ยิงโจมตีเข้าไปยังเมืองเดนิโปรในยูเครนเป็นครั้งแรกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจะไม่สามารถถูกยิงสกัดได้ค่ะ นอกจากนี้ปูตินยังกล่าวด้วยว่ารัสเซียจะใช้อาวุธทั้งหมดที่มีอยู่ในการใช้กำจัดยูเครนหากว่ายูเครนต้องการครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ ข้อมูลนี้เปิดเผยหลังจากที่หนังสือพิมพ์ New York Times ได้รายงานเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าทางด้านของผู้นำสหรัฐอย่างประธานาธิบดีโจไบเดนอาจมีการจัดหาอาวุธนิวเคลียร์ให้ยูเครนก่อนที่จะพ้นจากตำแหน่ง
ผู้นำรัสเซียกล่าวย้ำนะครับว่าหากชาติที่เรากำลังทำสงครามอยู่ในตอนนี้กลายเป็นมหาอำนาจนิวเคลียร์เราจะใช้ทุกวิถีทางเพื่อไม่ยอมให้ยูเครนนั้นมีอาวุธนิวเคลียร์และจะเฝ้าจับตาดูทุกความเคลื่อนไหว หากว่ามีใครทำการถ่ายโอนบางสิ่งบางอย่างก็จะถือว่าเป็นการละเมิดพันธสัญญาไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์ที่พวกเขาให้ไว้ทั้งหมด
ปูตินกล่าวอีกด้วยนะคะว่าในทางปฏิบัติแล้วเป็นไปไม่ได้เลยที่ยูเครนจะผลิตอาวุธนิวเคลียร์ได้ด้วยตนเองค่ะแต่ว่ายูเครนอาจจะผลิต Dirty Bomb ซึ่งเป็นระเบิดธรรมดาที่ผสมสารกัมมันตภาพรังสีเพื่อที่จะแพร่กระจายรังสีได้ซึ่งในกรณีแบบนั้นรัสเซียก็จะทำการตอบสนองด้วยเช่นกันอย่างเหมาะสมค่ะ
อย่างไรก็ตามนะครับยูเครนได้มีการสืบทอดอาวุธนิวเคลียร์จากสหภาพโซเวียตหลังจากการล่มสลายไปในปี 34 แต่ได้สละอาวุธเหล่านั้นไปแล้วภายใต้ข้อตกลงบันทึกบูดาเปสต์ในปี 37 โดยแลกกับการรับประกันความมั่นคงจากรัสเซียสหรัฐแล้วก็อังกฤษครับ
ซึ่งผู้นำยูเครนเคยแถลงไปแล้วหลายครั้งนะคะว่าการเคลื่อนไหวดังกล่าวนี้ส่งผลทำให้ประเทศของยูเครนขาดความปลอดภัยและยังอ้างด้วยว่าเป็นเหตุผลที่ยูเครนควรเข้าร่วมองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโตซึ่งรัสเซียคัดค้านอย่างหนักนะคะซึ่งหนึ่งในสิ่งที่ปูตินเคยได้กล่าวเอาไว้ว่าเขายอมที่จะเข้าสู่การเจรจาสันติภาพได้นะถ้าหากว่า ยูเครนไม่เข้าร่วมนาโตที่สำคัญเนี่ยก็คือไม่ให้มีการถอนทหารออกจากพื้นที่ที่เคยยึดไปแล้วนอกเหนือไปจากไครเมียแล้วก็ยังมีสี่ดินแดนของยูเครนนะคะซึ่งจริงๆแล้วยูเครนอยากได้คืนแหละแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยทิศทางคงต้องติดตามกันไปว่าหลังจากนี้ในช่วงระยะเวลาสำคัญนะคะที่บอกว่าหยุดยิง 60 วันก่อนที่โดนัลด์ทรัมป์จะขึ้นดำรงตำแหน่งเนี่ยทรัมป์จะทำอย่างไรเพราะว่าเขาเคยกล่าวเอาไว้ในนโยบายหาเสียงด้วยซ้ำนะคะว่าเขาจะยุติสงครามระหว่างยูเครนรัสเซียรวมไปถึงสงครามในหลายภูมิภาคภายใน 24 ชั่วโมงหลังจากที่เขาสาบานตนและเข้ารับตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีคนที่ 47 ของสหรัฐค่ะ
ครับซึ่งเมื่อวานนี้เองเนี่ยทางด้านผู้นำของรัสเซียก็ออกมาพูดอย่างค่อนข้างจะดุดันเหมือนกัน แล้วก็บอกว่าสิ่งที่สหรัฐกับชาติตะวันตกทำนั้นก็เป็นสิ่งที่แสดงออกถึงความไม่รับผิดชอบนะครับแล้วก็มองว่าตอนนี้โจไบเดนนั้นพยายามเฮือกสุดท้ายในการช่วยเหลือยูเครน และก็มองว่าเรื่องนี้เองก็ส่งผลเสียต่อทั้งความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครน แล้วก็ทำให้การทำงานของทรัมป์ที่กำลังจะมาเนี่ยมันจะยากเพิ่มขึ้นไปอีกด้วย
ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม TNN News ข่าวเช้านะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ